กลับเข้าสู่เที่ยงบันเทิงสดช่วงนี้นะคะ จะพาไปเดินชมตลาดอั้มอั้มค่ะ โอ้โห ปีแรกของปีเออปีแรกของ
ครั้งแรกของปีนี้เออ
ขออภัยค่ะครั้งแรกของปีโอ้ยตื่นเต้นพอพูดถึงตลาดพี่อ้ำแล้วตื่นเต้นนะคะ ยิ่งใหญ่จัดเต็มเหมือนเดิมนะคะ รวบรวมร้านอาหารเด็ด ๆ มาไว้ที่นี่เลยค่ะ และมีกันไปยาวๆจนถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ เปิดตลาดวันแรกเจ้าของตลาดคนสวยอุ้ยพี่อ้ำพัช้ราภา
โอ้ โอ
มาพร้อมกับขบวนพาเหรดและมีเพื่อนๆในวงการมาเพียบ ซึ่งความพิเศษของตลาดอั้มอั้มรอบนี้นะคะ นอกจากมีอาหารแล้ว พี่อ้ำยังได้นำเสื้อผ้าของตัวเองมาขายในราคาน่ารักน่ารักด้วย รวมถึงเหล่าซุปตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่เมย์เฟื่องอารมณ์ พี่หนิงปณิตา พี่มะตูมเตชิน พี่ไม้แล้วก็พี่ปุ๊กลุกนะคะ ก็นำของตัวเองมาขายด้วย ใครได้ไปงานนี้บอกเลยคุ้มมากๆค่ะ
อืม
เรื่องอร่อยเนี่ยเรารับรองว่าอร่อยค่ะไฮไลท์ของอ้ำก็คือเป็นเสื้อผ้าของพี่เมย์ของอ้ำของพี่หนิงของพี่มาตูมของพี่ปุ๊กลุกของพี่ไม้มาขายในราคาที่โอ้โหถูกมากๆเลยค่ะ
ปกติก็ไม่ค่อยได้ไม่ไม่เคยได้ออกไปแบบว่าออกบูธอะไรเงี้ยนะคะแต่ครั้งนี้อ้ำชวนมาก็เออก็ดีค่ะ แล้วพอมาขายก็คือดีใจว่าตั้งแต่ห้างเปิดมีคนมารอกันเต็มเลย
ต้อนรับคือเราเรียกว่าไม่ได้เอากำไรหรอกครับเหมือนเป็นการคืนกำไร
เอาสังคม
เพราะว่าบางทีคนบางคนก็แบบ อุ๊ย ชุดนี้พี่อ้ำไปเอามาจากไหนอะอยากได้จังเลย บางทีเขาไม่ผลิตแล้วไงครับ แล้วพี่อ้ำเป็นคนที่ใส่เพื่อลง ไอ จี จริงๆอะแล้วก็คือเก็บแล้วเก็บอย่างดีด้วยอะไรเงี้ยจริง
ใช่ค่ะ
ๆ มันไม่เหมือนมือสองสำหรับตูมอะถ้าเป็นของคุณอ้ำคุณเมย์เหมือนเป็นมือหนึ่งเลยอะ
ของพี่เอไม่ต้องมาอุดหนุนค่ะเราจะเตรียมไปขายในราคาที่พิเศษมากๆให้
โอ้เรามี
อันนี้คือ วี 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 ไอ พี สมมติซื้อมาหมื่นหนึ่งจะขายแสนหนึ่ง
แหมแล้วเมื่อเจอพี่อ้ำทั้งทีนะ พี่ๆสื่อมวลชนต้องอัปเดตกันหน่อย หลายประเด็นนะคะ
ค่ะ
ที่มีกระแสออกมาไม่ว่าจะเป็นข่าวลือที่บอกมีคู่รักดารากลับมา return แล้วหลายคนพุ่งเป้าไปที่พี่อ้ำไง
อืม
งานนี้พี่อ้ำยืนยันด้วยตัวเองว่าตอนนี้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน no return ค่ะอ้าวประเด็นนี้เคลียร์กันนะคะ จบนะคะทุกคนอีกหนึ่งประเด็นมาเรื่อยๆเลย ถามว่าเอ๊ะพี่อ้ำจะมีการรับเล่นละครไหมเสน่ห์นางของพี่เอ ศุภชัย
ค่ะ
ล่าสุดเหมือนบางเพจออกมาโพสต์ว่าพี่อ้ำเตรียม comeback งานนี้ฟังจากปากเองเลยว่าสรุปยังไงค่ะ
อา
อ้ำไม่ได้อยากไม่อยากเล่นละครอ้ำอยากเล่นแต่อ้ำเอาเวลาไหนแต่อ้ำก็พยายาม กำลังคุยอยู่แล้วดีกว่าค่ะอ้ำไม่อยากให้คาดความหวังว่ามันจะต้องเล่นหรือไม่เล่นอะไรเงี้ยแต่พี่เอเขาอยากทำเรื่องนี้อยากให้อ้ำเล่นจริงๆอะไรเงี้ยอ้ำก็พยายามจะสานฝันเขานะถ้าเกิดเขาทุ่มพออะไรเงี้ยเราก็ได้อยู่เขาก็บอกว่าถ้าอันนี้จ่ายน้อยเดี๋ยวเขาจะเพิ่มเงินเอง เขาพูดอย่างนี้มาคือช่วงที่พี่เอจะเปิดอ้ำมีงานตอนนั้นมากด้วยก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวขอขอดูนะ
ต้องกลับไปขออนุญาตข้าวมัน
พอทุ่มเงินไปเดี๋ยวไปอ่ะ
เจ๊งไม่ว่าแต่อยากเห็นผลงานพี่อ้ำทุกวันนี้นั่งดูแต่ละครเก่าๆเพลิงพระนางของพี่อ้ำ
อ้ำก็ไม่ได้อยากเล่นตัวหรืออะไรคือถ้าอ้ำว่างอ่ะอ้ำก็อยากจะช่วยพี่เอเนาะเออ
อ้ำต้องว่างเพราะตอนนี้อ้ำไม่มีงานเลยอ้ำว่างโอเค
สมเกียรติสมผล
เดี๋ยวพี่เอจะส่งเอ่อพระราชราช
เธอช่วงเธอใช้งานยุ่ง
ฉันจะส่งราชคันธุกะไปเจรจาเรื่องเงินนะเพราะว่าพี่เอไม่กล้าเจรจาเองเพราะว่าถ้าเจรจาเองแล้วมันกดดันมากเลยเวลาเจรจากับพี่อ้ำ
มันเหมือนว่าฉันเป็นคนหน้าเงินอ่ะ
ไม่ใช่น้องอ้ำเป็นคนน่ารักน้องอ้ำไม่ใช่เป็นคนหน้าเงินเนี่ยทุกคนว่าไหมพี่อ้ำเป็นคนน่ารัก
ใช่
ใครอยากให้พี่อ้ำเล่นละครตบมือหน่อย
พี่หน้ามาทุกคนนะ
โอ้ยคู่นี้เจอกันทีไรน่ารักทุกทีเลยอะพี่นักข่าวก็ช่วยบิ้วกันเต็มที่นะคะ รอลุ้นกันว่าสรุปแล้วพี่อ้ำจะ comeback หรือเปล่าค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ